สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้มีบอนสีมาแบ่งปัน <laughs> นับได้มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ต้นเนาะ มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้มีค่าส่งนะทุกท่าน เดี๋ยวต้องรีบขายเพราะว่าตอนนี้ร้อนละเอาบอนสีออกมาเดี๋ยวมันจะเหี่ยวนะครับ มาเรามารีบขายเลย อันนี้มีค่าส่งนะครับทุกท่านค่าส่งเหมา ค่าส่งเหมา60 บาทนะครับเนาะแล้วก็เก็บเงินปลายทางค่าส่งเหมา80 บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางค่าส่งจะแพงหน่อยเนาะเพราะมันมีค่าธรรมเนียมอะไรของเขาก็ไม่รู้แหละ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจแต่มันจะเก็บค่าส่งแพงกว่าปกตินะครับถ้าแบบโอนก็เหมา60 บาทเนาะอันนี้เป็นมิ่งมงคลทุกท่านมิ่งมงคลจริงๆเป็นมิ่งมงคลป้ายดำนะ แต่ตอนนี้เริ่มสวยแล้วเนาะป้ายดำนิดๆนะฮะเอาไปลุ้นต่อเนาะมิ่งมงคลป้ายดำ ต้นนี้ให้80 บาทนะครับ80 บาทนี่80 บาททุกท่านโตมาสวยนะมิ่งมงคลเนี่ยบรรยากาศสีสวยแล้วก็กระดูกสวย มันเหมือนไล่เฉดตรงนี้เนาะ ทุกท่านเหมือนไล่เฉดเลย แต่ถ้าเป็นแบบอื่นคือจะแดงไปเลยแต่นี่เหมือนไล่เฉดดูสิ สวยนะมิ่งมงคล80 บาทนะครับ ต่อไปนี่ ผมได้มาในนาม อะไรนะมั่งมีทรัพย์นะครับมั่งมีทรัพย์เนาะ มั่งมีทรัพย์ต้นนี้เอาไปในราคา100 บาทแล้วกันนะครับโตมาก็สวยเหมือนกันเพราะว่า มั่งมีทรัพย์นี่เป็นไม้ที่ไม่ค่อยเห็นฟอร์มเตี้ยนะทุกท่านดูฟอร์มเตี้ยมากมั่งมีทรัพย์แล้วก็ใบดกนะฮะนี่ดูครับสวยเลยสีเริ่มมาแล้วเนาะบอนกัดสีจะสวยหน่อย มั่งมีทรัพย์เอาไป100 บาทนะครับ100 บาทเดี๋ยวผมจะติดชื่อให้เนาะทุกท่านครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวส่งไปเดี๋ยวติดชื่อให้นะครับอันนี้มั่งมีทรัพย์100 บาทนะครับ ต่อไปครับผมนี่อุทยานหลวง <laughs> อุทยานหลวงราชพฤกษ์มีอยู่3ใบละ อุทยานหลวงต้นนี้ แบ่งปันให้ในราคา100 บาทนะครับโอ้โห อุทยานหลวงตอนนั้นเรานึกถึงตอนที่เขาออกมาใหม่ๆเนาะโอ้โหต้นเป็นหมื่นนะ <laughs> จากหมื่นลดให้100 บาทอะ <laughs> 100 บาทเอาไปนะครับเนาะอุทยานหลวง100 บาทนะครับกระถาง4 นิ้วหลอดใหม่มาสวยแล้วนะนี่ครับก็ไซส์ประมาณนี้นะครับ100 บาทอุทยานหลวงนะครับ ต่อไปเป็น นี่ครับ อะไรนะเกสรภูมิรินทร์นี่ผมเคยขายแพงสุด 8,000 8,000 นะครับวันนี้ลดให้นะครับเนาะโปรโมชั่นเอาไป100 บาทพอ <laughs> แต่ตอนนั้นมันออกใหม่เนาะ มันเลยแพงนะครับ 8,000 บาท แต่ตอนนี้ผมให้เลย อันนี้เอาไปในราคา100 บาทนะครับ100 บาท เกสรภูมิลินไส้แดงๆกระดูกแดงๆสวยๆเลยนะจ๊ะ ต่อไปเกสรภูมิรินอีกต้นหนึ่ง นี่เกสรภูมิรินนี่ กระดูกแดงๆไส้แดงๆสวยๆเลยนะฮะเอาไป100 บาทนะครับเกสรภูมิริน100 บาทพอ100 บาทนะฮะเอาจัดโปรโมชั่นให้นะครับหลังจากที่เบิดชัยไม่ค่อยได้ลงคลิปไม่ค่อยได้ขายบอนมานานจัดให้100 บาทเอาไปเลี้ยงสวยๆเลยนะครับเกสรภูมิรินเนาะมีอยู่2กระถางนะครับเกสรภูมิรินต่อไปบอนสีต้นนี้บ้าง บับเบิลบีนี่บับเบิลบีจีสติง <laughs> ไอ้ก็ว่าไปเรื่อยนะฮะโนพูดไปมั่วบับเบิลบี ให้ในราคา80นี่บับเบิลบี80กระถางที่1นะครับดูสวยๆเลย นี่เอาไป80 บาทพอวันนี้ขายไม่แพงทุกท่านขายไม่แพง เนาะบอนสีก็ นะสวยๆเริ่มสวยแล้วนะครับ80บับเบิลบี ต่อไปบับเบิลบีอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็เอาไปโอ้ต้นนี้สวยเนาะต้นนี้เอาไป80นะครับเนาะต้นนี้ก็80ดูสิ เหมา2ต้นไปเลยนะครับนี่หลอดใหม่มาสวยละ บับเบิลบีดูทุกท่าน สวยๆเลย ให้ในราคา80 บาทนะครับบอนเก่าแล้วเนาะแต่ไปเลี้ยงได้นะครับสวยๆนะครับพวกนี้โตมาสวยมากนะครับบับเบิลบีเหลืองเขียวนะครับ ต่อไป นี่ฮะอะไรนะ <laughs> เทพ อันนี้เป็นเทพสายลุงแผงทุกท่านไม่ใช่เทพพระสุธานะเทพสายลุงแผงเนาะ ต้นนี้เอาไป80เหมือนกันนะครับ ให้ไปในราคา80 บาทสวยๆเลยทุกท่านดู เม็ดสีเริ่มเข้าแล้วนะฟอร์มเตี้ยๆดู ฟอร์มเตี้ยๆไม้พวกนี้ฟอร์มเตี้ยนะฟอร์มเตี้ยก็จะสวยๆหน่อยนะครับนี่ฟอร์มเตี้ยคือมันไม่สูงอ่ะพอมันไม่สูงบอนสีถ้าเลี้ยงบอนสีที่มันไม่สูงก้านไม่ยาวเก้งก้างนะสวย ฟอร์มบอนสีใส่กระถางสวยนะฮะนี่เอาไป80 บาท เทพสายลุงแผงเทพสายลุงแผง ต้นสุดท้ายครับเนาะศิลาหน้าแผงนี่ ศิลาหน้าแผงเลยต้นนี้ขอราคาหน่อยนะฮะเพราะว่าหน้าแผงสวยเหลือเกินเอาไปในราคา250 บาท250สำหรับ ศิลาหน้าแผงนะครับอันนี้หน้าแผงสวยเลยนะครับเนาะนี่ใบใหม่ล่าสุดนะ นี่มีอยู่2ใบ เห็นหน้าแผงสวยก็เลยจับเอามาขายให้นะครับดู นี่ศิลาหน้าสวยหน้าแผงศิลาแผงหน้าสวยเนาะเอาไปในราคา250 บาทนะครับวันนี้ก็มี9ต้นนะฮะเนาะ9ต้น <laughs> มีไม่เยอะ9ต้นพอนะครับเดี๋ยวก็ ค่อยว่ากันอีกที บอนสียุบนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูทุกท่าน ว่าทำไมมัน ไม่ค่อยมีขายนะครับเดี๋ยวผมให้ดู <laughs> ดู ดูถาดนี้ ยุบหมดเลยนะครับ อันนี้เอาใส่ในกระถางแบบกะจะฟอร์มไว้นะครับ ยุบหมดเลยทุกท่านดู <laughs> คือไม่สวยเลยนะฮะ ดูฮะ บอนสีผมแบบโอ้โหยุบไปแทบหมดเลยอะ ดูครับ มีแต่หญ้า <laughs> มีหญ้า มีอะไรไม่รู้ออกมาแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเนาะ นี่ครับอ๋อยุบแบบ ยุบแบบเนาะน่าเสียดายดูทุกท่านยุบไปนะครับ ไม่สวยนะฮะบอนสีของผมก็มันไม่สวยมันยุบดูถาดนี้ก็รู้นะฮะนี่ยุบทั้งถาดเลย อุตส่าห์เอาใส่กระถาง4ฟอร์มไว้แล้วนะ แล้วดูนี่ ไม่เหลือ <laughs> เหลือรอดเป็นบางต้น เหลือรอดเป็นบางต้นนะฮะ น่าเสียดายเนาะ เมืองเกาะเกร็ดแผงของผมก็ยุบนะฮะดู โอ้โหเกาะเกร็ด G2 นะครับเนาะกลายเป็นหญ้าไปซะแล้วนะครับดู หน้าหนาวปีนี้คือแบบหนักหนาสาหัสมากนะฮะสำหรับของเบิดชัยนะครับ หน้าหนาวปีนี้สาหัสจริงๆ โอเคครับทุกท่านสนใจบอนสีต้นไหนก็เฟซไลน์ช่องทางติดต่ออยู่ตรงนี้นะครับ ติดต่อมาได้เลย วันนี้ผมว่างวันนี้ ว่างตอบนะครับ ก็ขอแจ้งอีกทีนะครับว่าช่วงนี้เบิดชัยจะลงคลิปประมาณ1 ทุ่มนะครับ เพราะว่า มี FC นะครับทักมาบอกว่าลง6 โมงบางทีเพิ่งเลิกงานขับรถบ้างอะไรบ้างนะครับ ไม่ทันได้ดูเนาะไม่ทันได้ดูบอนสีเวลาเราแบ่งขายเขาไม่ทันนะครับ แต่ถ้าเป็นเวลา1 ทุ่มน่าจะเป็น free time ของแต่ละคนนะครับเนาะอยู่บ้านทานข้าวทำกับข้าว ไม่งั้นก็ทำธุระส่วนตัวอะไรเสร็จแล้วนะครับ1 ทุ่มนี่น่าจะพอดีเนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ ยังไม่หนีไปไหน ยังทำบอนสียังขายบอนสีเหมือนเดิมเพียงแต่บอนสีมันยุบไปเลยไม่ค่อยมีขายนะครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ